กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะต้องกราบขออภัยในความล่าช้านะคะในวันนี้ในที่ประชุมศบคชุดใหญ่นอกจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะผู้เข้าร่วมประชุมมีหลากหลายทีเดียวค่ะจากทั้งทุกกระทรวงนะคะและรวมทั้งคณาจารย์แพทย์นะคะซึ่งวันนี้นะคะมีตัวแทนหลายๆท่านเข้าร่วมการประชุมค่ะทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรมาลาธรรมนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุลนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยพลอากาศโทนายแพทย์อนุชจิตตินันท์ท่านประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยวันนี้จึงได้มีความพยายามที่จะตัดสินใจถึงการกำหนดมาตรการต่างๆนะคะอย่างรอบคอบค่ะ วันนี้นะคะมีการรายงานการยกระดับมาตรการป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า รวมทั้งการปรับระดับพื้นที่ให้ติดตามกันนะคะ มาถึงที่มาที่ไปนะคะในส่วนหนึ่งการรายงานผู้ติดเชื้อระดับโลกตอนนี้การรายงานก็ยังคงสูงขึ้นนะคะตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อรายวันวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านมีผู้เสียชีวิตบวกไป แปดพัน กว่าคนนะคะทั่วโลกอย่างที่เห็นในหน้าจอนี้ทุกท่านจะสังเกตนะคะว่าบางประเทศที่เป็นสิบอันดับแรกที่มีการรายงานผู้ติดเชื้อจะสะท้อนให้เห็นว่าเป็นประเทศแถบยุโรปซึ่งได้รับการฉีดวัคซีนค่อนข้างสูงนะคะทั้งฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษ ซึ่งเป็นส่วนที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้มีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือเป็นจำนวนมากก็ยังมีโอกาสที่ประชาชนในประเทศเหล่านี้มีการติดเชื้อประเทศไทยวันนี้รายงานอยู่ที่อันดับที่หกสิบสองค่ะ รายงานเพื่อนบ้านนะคะตอนนี้ไปดูตัวเลขโดยรวมนะคะจะเห็นว่าทุกประเทศมีตัวเลขที่ค่อนข้างขยับขึ้นสูง ญี่ปุ่นนะคะวันนี้รายงาน สองพัน กว่ารายมาเลเซีย แปดพัน กว่ารายเมียนมา สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ เกาหลีใต้วันนี้รายงาน หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทำให้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศการควบคุมทางสังคมนะคะขยายเวลาบังคับใช้ล็อกดาวน์ในส่วนของกรุงโซลและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างน้อยอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะและมีการประกาศเตือนด้วยว่าอาจจะมีการพิจารณายกระดับสูงขึ้นหากสถิติของเกาหลีใต้ยังสูงอยู่รวมทั้งเวียดนามนะคะซึ่งวันนี้ตัวเลขรายงาน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ รายมีผู้เสียชีวิตรายงานสองคนนะคะทำให้รัฐบาลสั่งล็อกดาวน์โฮจิมินห์เป็นเวลาสองสัปดาห์เริ่มวันนี้เก้ากรกฎาคมค่ะในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยนะคะจะเห็นจากรายงานตรงนี้ว่าแม้ตัวเลขไม่สูงแต่รัฐบาลเองก็ประกาศยกเลิกโครงการอนุญาตนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศเรียบร้อยนะคะเช่นเดียวกันกับประเทศที่ฉีดวัคซีนระดับสูงอย่างเช่นอิสราเอลที่ประชากรได้รับวัคซีนเกิน หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ก่อนนี้มีการประกาศงดสวมหน้ากากอนามัย ยี่สิบห้า มิถุนายนประเทศก็ประกาศกลับนะคะให้ประชาชนกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างนี้ต้นนะคะ ในส่วน หวันเองนะคะในข่าวรายงานว่าทางรัฐบาลก็มีการแจ้งเตือนภัยโควิดระดับสามตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการขยายเวลาถึงสี่ครั้งค่ะและล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขของประเทศไต้หวันก็ได้มีมาตรการประกาศล็อกดาวน์ขยายอีกสองสัปดาห์ วันนี้นะคะสะท้อนให้เห็นจากทิศทางของโลกที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นบ้านเราเองตัวเลขวันนี้ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะเป็นการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะมียอดผู้เสียชีวิตที่แสดงกล่องสีดำเจ็ดสิบสองคนทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนะคะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คนคิดเป็นอัตราการเสียชีวิต ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลขยับขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะในจำนวนนี้อาการหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบห้า รายใช้เครื่องช่วยหายใจ เจ็ดร้อยเอ็ด รายค่ะ จากการที่สถานการณ์แพร่ระบาดทั้งระดับโลกและประเทศเพื่อนบ้านและประเทศไทยเราเองดูแล้วมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงแนวโน้มผู้ป่วยหนักผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจยังมีจำนวนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับผู้ติดเชื้อรายวันที่ยังคงเพิ่มขึ้นและมีรายงานการแพร่ระบาดในภูมิภาคนี้นะคะที่เป็นเชื้อสายพันธุ์เดลต้า รวมทั้งจากที่มีการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนกลุ่มแรงงานจากพื้นที่กทมทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อไปยังหลายจังหวัดนะคะทั่วประเทศทำให้เกิดข้อพิจารณาการกำหนดมาตรการควบคุมโรคที่จำเป็นจะต้องมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในที่ประชุมนะคะเห็นสมควรให้มีการขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทั่วท้องที่ราชอาณาจักรเป็นคราวที่สิบสามตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบกันยายนนะคะและจะมีการนำเสนอเข้าครม.วันอังคารหน้าก็คือสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็คือเพื่อประโยชน์การปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้พนักงานควบคุมโรคติดต่อสามารถบูรณาการความรับผิดชอบหน้าที่อำนาจทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อเป็นการลดอัตราการเสียชีวิตรวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรสาธารณสุขเพื่อการกำกับดูแลกิจการกิจกรรมต่างๆในการประเมินการดำเนินการป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ในด้านของการยกระดับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า และการพิจารณาระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรที่เป็นข้อสรุปของศบคชุดใหญ่ในวันนี้นะคะ ไปดูที่หลักคิดในเบื้องต้นก่อนนะคะ หลักคิดที่สำคัญอันดับแรกก็คือมีการจำกัดการเคลื่อนย้ายและการรวมกลุ่มของบุคคลเฉพาะพื้นที่ที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับการใช้คำว่าล็อกดาวน์นะคะ อันที่สองก็คือมีการกำหนดเวลาการออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวอันดับสามจะมีการเร่งรัดมาตรการทางการแพทย์และการเยียวยาให้เร็วที่สุดนะคะ อันดับแรกค่ะไปดูเรื่องของการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรมีการแบ่ง สีของพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการแยกตั้งแต่เป็นสีแดงเข้มสีแดงสีส้มเหลืองและเขียว ในปัจจุบันนะคะมีการประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเป็นสิบจังหวัดนะคะซึ่งเป็นสิบจังหวัดเดิมที่เคยประกาศก่อนหน้านี้ในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงวันนี้จากเดิมห้าจังหวัดปรับขึ้นเป็นยี่สิบสี่จังหวัด พื้นที่ควบคุมสีส้มจากเดิมเก้าจังหวัดวันนี้เพิ่มเป็นยี่สิบห้าจังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองนะคะเดิมห้าสิบสามจังหวัดวันนี้มีการปรับลดลงค่ะเหลือสิบแปดจังหวัดและพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวนะคะตอนนี้ยังไม่มีนะคะมีการประกาศทุกๆจังหวัดก็เป็นสีตามที่รายงานดังภาพนะคะ ในส่วนของการปรับระดับพื้นที่สีเนี่ยนะคะสิบจังหวัดจะเป็นที่ที่ที่ประชุมหารือกันอย่างเข้มข้นนะคะในวันนี้ในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิบจังหวัดก็ได้แก่กทม รวมทั้งปริมณฑลได้แก่นนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครและสี่จังหวัดทางภาคใต้นะคะสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสในการดูข้อปฏิบัติในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอันนี้ข้อปฏิบัติแรกบังคับใช้เฉพาะหกจังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะเข้มข้น ควบคุมเข้มข้นอย่างเข้มงวดก็ได้แก่กทมนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการและสมุทรสาคร ข้อปฏิบัติอันดับแรกนะคะขอให้มีมาตรการทำงานที่บ้านหรือ work from home ให้มากที่สุดในหกจังหวัดนี้นะคะ ร้านสะดวกซื้อรวมทั้งตลาดโต้รุ่ง ปิดตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสี่ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์เปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารร้านเครื่องดื่มธนาคารสถาบันการเงินร้านจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์สถานที่จำหน่ายอุปกรณ์มือถือการสื่อสารสถานที่ฉีดวัคซีนเปิดได้ถึงสองทุ่มนะคะยี่สิบนาฬิกา ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเปิดได้ถึงสองทุ่มโดยเน้นย้ำนะคะไม่อนุญาตให้มีการบริโภคอาหารและสุราภายในร้านอนุญาตเฉพาะการซื้อกลับก็เปิดได้ถึงสองทุ่มนะคะ สถานที่ที่มีรายงานเสี่ยงเป็นการติดเชื้อนะคะก็จะต้องปิดก็คือได้แก่นวดแผนโบราณสปาสถานเสริมความงาม ขนส่งสาธารณะนะคะสามารถเปิดได้ถึงสามทุ่มจนถึงตีสามนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสามนาฬิกา ส่วนของสวนสาธารณะอนุญาตให้เปิดได้ถึงสองทุ่มก็คือยี่สิบนาฬิกา สถานศึกษาในพื้นที่สีแดงเข้มสิบจังหวัดนะคะตามข้อกำหนดเดิมให้อนุญาตให้เรียนออนไลน์เท่านั้นนะคะยังต้องเป็นการเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของการรวมกลุ่มนะคะในส่วนของหกจังหวัดห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมเกินห้าคนที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่การประกอบอาชีพกิจกรรมทางศาสนาประเพณียกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกิจกรรมทางศาสนาเช่นงานศพอย่างนี้ยังสามารถที่จะจัดได้นะคะ ในส่วนของสิบจังหวัดที่มีการกำหนดการปฏิบัติในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเพิ่มเติมนะคะก็คือรวมทั้งหกจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลบวกอีกสี่จังหวัดทางภาคใต้ได้แก่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสมีข้อปฏิบัติคือห้ามการเดินทางที่ไม่จำเป็นโดยห้ามออกนอกบ้านตั้งแต่เวลาสามทุ่มจนถึงตีสี่เว้นเฉพาะกรณีจำเป็นนะคะยกตัวอย่างเช่นมีการเจ็บป่วยจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหรือบุคลากรแพทย์พยาบาลที่จำเป็นต้องไปขึ้นเวรอย่างนี้เป็นต้นหรือกรณีฉุกเฉินไฟฟ้าประปาขัดข้องอันนี้ต้องสามารถที่จะไปแก้ไขได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ยังอนุญาตให้ทำได้นะคะก็เน้นย้ำว่าจำเป็นเท่านั้นถึงจะอนุญาตให้ออกนอกเคหสถานหลังเวลาสามทุ่มนะคะโดยมาตรการทั้งหมดนี้นะคะบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือวันจันทร์ค่ะ โดยในที่ประชุมขอเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมรับผิดชอบในการกำกับควบคุมมาตรการโดยฝากไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สสจให้ร่วมหารือแล้วก็กำกับมาตรการที่ประกาศในวันนี้ให้สามารถที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและรวมทั้งให้หน่วยงานด้านความมั่นคงจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดชุดลาดตระเวนค่ะเพื่อกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างเข้มงวดด้วยนะคะ ในที่ประชุมยังได้มีการสรุปมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะโดยมีข้อสรุปที่สำคัญได้แก่ อันดับแรกนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดให้มีการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงระบบการตรวจหาเชื้ออย่างเพียงพอโดยมีการเพิ่มสถานที่คัดกรองเร่งเปิดจุดตรวจหาเชื้อให้ประชาชนเข้าถึงเพื่อเป็นการค้นหาผู้ป่วยที่ยังคงตกค้างในชุมชนและแยกประชาชนที่ติดเชื้อออกจากชุมชนให้เร็วที่สุดนะคะ ข้อสองสาธารณสุขจะมีการปรับแผนการกระจายวัคซีนค่ะโดยให้เร่งการฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงอายุเกินหกสิบปีรวมทั้งกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค เร่งรัดในส่วนของพื้นที่กทมและปริมณฑลโดยจะมีการฉีดให้ได้หนึ่งล้านโดสภายในเวลาสองสัปดาห์ และข้อสองนะคะมีความเห็นชอบในการจัดสรรวัคซีนที่ได้รับบริจาคจากต่างประเทศค่ะทั้งไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาซึ่งแอสตราเซเนกาจากญี่ปุ่นก็มาถึงในวันนี้แล้วนะคะโดยหลักการจัดสรรจะมุ่งเน้นไปยังผู้สูงอายุอายุเกินหกสิบปีและเจ็ดกลุ่มโรครวมทั้งชาวต่างชาติที่มีอายุเกินหกสิบปีและมีโรคประจำตัวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และผู้จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศได้แก่นักเรียนนักศึกษานักกีฬานักการทูตโดยเน้นย้ำนะคะที่ประชุมมีข้อสรุปให้มีการจ่ายวัคซีนไฟเซอร์เป็น booster dose ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ และข้อสามนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขกทมและปริมณฑล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการเพิ่มความสามารถในการรักษาพยาบาลให้เพียงพอและมีประสิทธิภาพพูดถึงการสร้าง ไอ ซี ยู สนามโรงพยาบาลสนามการแยกกักในชุมชนหรือที่เรียกกันว่า Community Isolation หรือศูนย์พักคอยรอการส่งต่อรวมทั้งการแยกกักที่บ้านหรือ Home Isolation และการใช้ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรให้กับพี่น้องประชาชนขณะแยกกัก โดยมาตรการทั้งหมดนี้นะคะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการควบคุมเพื่อจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดมาตรการจำกัดการเดินทางนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะโดยรวมๆเนี่ยนะคะมาตรการจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะในส่วนของจังหวัดที่มีการควบคุมเข้มงวดสูงสุดหกจังหวัดก็จะมีการเปิดปิดกิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงนะคะกับในส่วนของเอ่อจังหวัดเข้มงวดสูงสุดสิบจังหวัดก็จะเพิ่มในเรื่องของการเดินทางข้ามพื้นที่แต่ในส่วนของการที่ประชาชนประชาชนมีการเดินทางข้ามจังหวัด มีการประกาศให้มีการเฝ้าระวังเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือ สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะก็ในวันนี้รายละเอียดทั้งหมดนะคะก็จะ ลงไว้ในราชกิจจานุเบกษาให้สื่อมวลชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะโดยจะออกให้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตามนะคะก็คงต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่เข้าใจและให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขออภัยกับการติดขัดที่อาจจะทำให้การดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนั้นเนี่ยนะคะมีอาจจะมีความยากลำบากแต่ว่าทั้งหมดนี้เพื่อให้การควบคุมโรคเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประเทศไทยต้องชนะไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ